นี่เป็นยังไงบ้างอ่ะเขาเขาถามเรื่อง
ทำทำเรื่องอะไรครับ
สุขภาพเลยตอนนี้
ในสุขภาพเป็นไง
เอา
คุณแบบ
บ้าง
ก็ดีครับผอมลงค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไร
เออกี่กิโลลงไปกี่กิโล
จริง ๆแล้วหมายถึงว่าปกติเนี่ยมันเพิ่งถ่ายละครเสร็จแล้วด้วย แล้วก็คือมันก็น้ำหนักมันก็ stable จริงๆ ประมาณปีที่แล้วอยู่ประมาณหกห้าเอ้ยหกเก้าตอนนี้เหลือหกสามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือลงมาห้าหกโ
ลงเยอะเหมือนกันนะ
ใช่หกโล
ล
เพราะว่าแบบต้องถ่ายละครครับ แล้วก็แบบต้องฟิตหุ่นด้วย แล้วก็คืออยู่แบบนั้นมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือตั้งใจลดแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับผมเพราะมันต้องถ่ายละคร
เรื่อง
มันมีถอดเสื้อโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
มันลงลงเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
การทำงานอย่างเดียวเลยตอน
มันก็ลงพร้อมการทำงานอย่างเดีย
อ่า
ว
เรื่องอื่นมีผลกระทบมีผลไหมนะ
<laughs>
เสียงก็เสียง
เออ
เข้าใจใช่ไหม
เออทำไมเสียง
หลายคนก็มองว่าแบบเอ้ย
เออบางคน
สูง
เราเศร้าแต่ตอมใจอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเปล่า
มันเข้าใจผิดไง
มันไม่ถึงขนาดว่ามันกินไม่ได้มันอะไรอย่างงี้ครับผมคือทุก
เออ
เออ
เช้าเนี่ยก็จะมีแม่ที่แบบว่าคอยเอาข้าวมาให้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแล้วแม่ก็จะบังคับว่ากินให้หมดนะอะไรอย่างงี้
อ่า คือเรากินไม่ลงเอง
ไม่ครับคือมันเหมือนกระเพาะมันคงแบบเขาเรียกว่าอะไรมันมันอยู่ตัวแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วมันถ่ายละครก็แปดเก้าเดือนอะไรอย่าง
ปรับ อ่า
อ่า
เงี้ยครับใช่ครับ
ก็คือมันมีละครที่เราต้องโชว์หุ่นมันก็เลยเห็นเราโชว์ในไอจีเนาะให้แบบ
ใช่ ครับ
คู่รัก
อืม
ครับผม
อืม
ก็ก็แค่ ถ่ายรูปไว้นานแล้วอะไรอย่างงี้ก็อยากโชว์ลงบ้างอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเห็นขนาดแบบขนาดนั้น
แต่ตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าหายไปละ
เอ่อตอนนี้ก็ยังสกางเกงยังหลวมอยู่เลยครับวันนี้ก็ยังใช้เข็มขัดเหลืออยู่เลยครับผม
เออ
เราเราชอบ body ตอนนี้หรือว่าแบบ ชอบแบบไหนมากกว่า
จริงๆแล้วอ่ะคือมันมันเป็นความแปลกนิดนึงคือพออยู่ตอนนั้นนะทุกคนก็จะบอกว่าลดลงมาหน่อย
อืม
อ่า
พออยู่ตอนนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ไปหน่อย อ่า
อะไรอย่างเงี้ย balance ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็โอเคทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายเอ้ยทั้งสองแบบทั้งสองรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นที่แม่เขาบังคับบอกให้เรากินข้าวให้หมดช่วงนั้นเขาแม่เขาเป็นห่วงเรามากเลยเหรอโอ
ใช่เขาเป็นห่วงเราใช่ว่าแบบว่าอยากแบบคือปกติเนี่ยก็คือเขาก็จะเอาแบบ ข้าวมาให้ทุกเช้าไปซื้อข้าวมาแล้วก็แบบเอาวิตามินมาให้อยู่ตลอดอะไรเงี้ยใช่ครับ
คือปกติไหมเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจไม่แค่เรื่องนี้หรอกแบบเรื่องไม่
เออนี่คือพูด
จริงๆแม่เขาทำอยู่แล้วครับแม่เขาทำอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วทำมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วครับ
อ่า อ่า
อ่า
แต่พอมีเรื่องแบบนี้เขายิ่งเพิ่มคูณสองไหมโอบ
ใช่ ยังไม่ขนาดนั้นหรอกคือทุกคนคือวันหนึ่งเราคือเรารู้สึกว่าทุกคนก็คือจากเพื่อนที่ไม่เคยทักมา
อืม
จากคนที่แบบว่าอยู่ไกลๆกันจากเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือใครก็ตามครับคือเขาคงรู้สึกว่าเขาอยากให้กำลังใจเรา
อืม
อ่า
มากกว่า
ทุกคนพยายามฮีลใจเราเหรอโอ
อืม
ใช่ คือทุกคนคือคงแบบรู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรสำหรับเราเนาะอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเออก็อยากจะแบบให้กำลังใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็บางทีเราก็เห็นแล้วเราก็รับไว้แล้วเราก็ตอบเขาว่าเฮ้ยขอบคุณนะอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับอะไรเงี้ยครับ
อืม ตอนนี้พี่โอคือ move on ไปหรือยังคะ
ได้ได้ยัง
ไปอยู่ครับ
เออไป
ไป
รอบที่แล้วบอกห้าสิบ
อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่
ตอนนี้เพิ่มมายัง
หลายหลายคนเป็นห่วงเรา
เออ
ไป
ว่าจะแคปชั่นจะอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงว่าจะ move on ได้หรือไม่อะไรเงี้ย
เราต้องไปได้แล้วใช่
อ่า
เออ
เราก็ต้องไปได้แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อได้แล้วครับผม
แข็งแข็ง
เออ
ใช่ครับ
แรงแข็งแรงพอที่จะเดิน
แข็งแรงพอที่จะเดินแล้วครับผมก็คือแข็งแรงในระดับหนึ่งมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ลอยใช่ไหม
ยังไม่ร้อยเท่าไหร่หรอกคือมันใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ
เออ
เจ็ดสิบได้
อ่า
อ่าแต่อย่างวันนี้ก็คือจะ
เพราะว่ารอบที่แล้วห้าสิบ
รอบที่แล้วเลยครึ่งมานิดนึง
อ่า
อ่ารอบนี้เป็น
ตอนนี้ประมาณแบบมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่
วันเองเออ
วันเองเนาะ มันอาจจะประมาณแบบห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ใช่
อ่า อะไรอย่างวันนี้เจอ
วันนี้ได้มีโอกาสเจอกันต่อหน้าสื่ออะไรเป็นไงบ้าง
เจอกันก็โอเคครับเจอกันก็โอเคหมายถึงว่าเราก็แบบหมายถึงเราก็ยังทำงานร่วมกันได้เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
มีทักทายอะไรกันไหมครับ
แอบคิดไหมว่าแบบว่าจะโดนหลายคนโฟกัสเพราะแบบการมาเจอกันครั้งแรกของเรา
ใช่รู้สึกอยู่แล้วว่าจะโต้องเป็นที่จับตามองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็ก็โอเคนะครับหมายถึงว่าทุกเรื่องผ่านไปด้วยดีครับ
เออ
เหมือนครั้งก่อน
ไม่ได้อึดอัดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้น
เหมือนครั้งก่อนโอบบอกว่าจะถ้ามาเจอ
อยากเจอกันจะ
ใช
ที่นี่
ขอโทษ
่
อ่าแต่ขอ
วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเลย
ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหม
อ่า
ใช่ยังไม่ได้คุยกันคือมาถึงปุ๊บก็แบบ
เรียกได้ปะ
ต่างคนต่าง
มาถึงปุ๊บก็คือรู้สึกว่าเรียกโอบไปแต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ่าอ่า
แล้วมา
มาขึ้นมาปุ๊บก็มา brief แล้วก็ลงขึ้นไปถ่ายรูปแล้วก็ลงมา
มีสคริปต์อีก อ่า
standby อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังได้ไม่มีโอกาส
ก็เลยยังไม่ตัด
เหมือนปางบอกว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันก็เลยยังไม่
แต่เหมือนเขาไม่ได้
ใช่
ได้ถามกันเรื่องประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยังไม่ได้คุยกันเลยครับหลังจากที่อย่างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป
แต่
chit chat หากันเลยหรืออะไรเงี้ย
จริงๆมันจะมีโอกาสแบบแค่ยกหูไม่รู้ถ้าสมมติไม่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 ได้เจอกันแล้วในวันนี้อะไรเงี้ย
โอ้จริงๆแล้วค่อนข้างเกรงใจมากกว่าคือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้หมายถึงว่าปกติในช่วงนั้นเราเราจะรู้ตารางเขาหรืออะไรเงี้ยเราแค่อาจจะแบบกลัวไปรบกวนเขาหรืออะไรเงี้
เออ
แต่เมื่อกี้เขา
ยมากกว่า
อยากคุยต่อหน้ามากกว่า
ใช่ในมันเรื่องเรื่องเรื่องมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่ามันส่งผลกระทบต่อใครหลายๆคนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากพูดต่อหน้ามากกว่าไม่ได้อยากจะแบบ
เออ อ๋อ
เออพูดผ่าน
โทรศัพท์ไปหรือไลน์ไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
แต่เหมือนเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายสำหรับประเด็นนี้
เออ
อ๋อแต่ว่ามันต้องทำครับเขาฝากมาแล้วครับผม
อ๋อเขาฝากมาแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
แต่จริงๆเมื่อกี้ปาบอกว่าก็ไม่กล้าคุยอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าโอบคิดอะไรอยู่
อ๋อโอบไม่ได้คิดอะไรเลยครับผมไม่ได้คิดอะไรเลยคือตอนนี้ในสมองโอบโอเค
เออ
blank
แรงแรง
ครับใช่ครับ
ยังเบลอๆอยู่เหรอ
ยังเบลอๆอยู่ครับผม
อ่าอ่า
แต่แต่อย่างเราก็คือเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไง
ใช่ครับยังเป็นเพื่อนกันได้ครับผมก็เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เวลาเจอกันก็ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าไปลง detail ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือการขอโทษโอบตั้งใจว่าอยากจะเอออยู่กันแค่สองคนด้วยไหมหรือยังไงเออ
ใช่คือรู้สึกว่ามัน คือพอเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นคำ
เออมัน
ของที่เราฝากจากเรามาถึงเขาคือเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้แบบเขาเรียกว่าอะไรมัน
เออ
ไพรเวทเนาะ
โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับผมไม่ได้อยากจะให้มีคนมาแบบ
เออใช่ใช่ อาจจะได้ เออมาอยู่
ในหมู่มวลเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้ามันมีเวลาหรือมันมีโอกาสดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันแล้วก็ต้องรอครั้งหน้าเลย
อ่าก็ได้แต่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปแล้วกันเนาะ
อ่าเอาเพื่อเอาเพื่อโอกาสดีเจอหลังงาน
<laughs> ครับ
เออ
ครับผม
จะแบงค์นี่เรื่องเรื่องหัวใจจะแบงค์ไปอีกนานไหมฮะ
ก็น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยครับ
เนี่ยครับ
อืม
ใช่ก็ตอนนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า
มันยังมันคงยังไม่ชินแหละครับหมายถึงว่ามันคงยังไม่ชินว่าแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติเวลาว่างมันมีคนให้โทรหามีคนให้ไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้มันไม่มีมันก็เลยจะแบบ
เออมันนิดหน่อย
เฮ้ยโทรหาเพื่อนแทนละกัน <laughs> อยู่ไหนวะอะไรเงี้ยบางคนก็จะแบบว่าเออยุ่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ไล่โทรหาไปทีละคนอะไรเงี้ยมันแค่
อ๋อแต่
คือเพื่อนต้อง standby รับ
ต้องหา
ใช่
สาย
standby
ใช่คือช่วงแรกๆมันจะยากหน่อยตรงที่เรายังจัดการเอ่อจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
ไม่ได้
อย่างแฟนคลับเขาก็น่ารักนะพอคอยแบบ
ใช่เขาคอยมาต้อผมอยู่ตลอดเลยใช
เออไปซ้อแบบ
เออให้กระชุ่มกระชวย
่
ด้วย
ใช่ก็คือแบบว่าได้แล้วเธอต้อมาฉันต้อกลับนะฉันสู้นะฉันบอกก่อน
<laughs> เออ
เออ
เออใช่ครับประมาณนี้
อ่ะโอเคคร
โอเคขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ลูก
นี่แหละแฟนคลับ
ครับ ครับ